ถ้ามีเรือพายได้ก็ดีเนาะ เดี๋ยวเราต้องหาทางข้ามเอาข้ามได้แล้วครับ รถหยุดพอดีเลยตรงนี้ก่อสร้างรถไฟฟ้านะครับ ใต้ดิน โอเคอันนี้ระวัดระวังหน่อยนะครับแต่โชคดีว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นวันเวนะครับ ก็เลยข้ามง่ายหน่อย นี่ก็จะยาวผมจะยาวไปนู้นเลยนะเพราะฝั่งนี้ก็สวยนะอ๋อแต่ฝั่งซ้ายมันจะมีสตรีท จะมีภาพวาดด้วยอะสิ งั้นผมขออนุญาตเดินฝั่งซ้ายต่อไปเลยละกันนะครับ ถนนที่ผมเดินข้ามมาคือถนนหลวงนะครับผม มีตึกเก่าๆเต็มเลย นี่ตรงนี้มีเหมือนเป็นร้านเครื่องดื่มด้วยนะ ตึกแดงๆเนี่ยนะครับ มีรูปแมวด้วย เราเดินตอนแรกแผนไว้ว่าจะเดินฝั่งขวานะ พอดีเห็นฝั่งซ้าย มีเป็นเหมือนภาพวาดนะครับ อันนี้เรียกว่าคลองรอบกรุงนะครับ สวยทำเป็นแบบทางลาดด้วยนะเพื่อนๆเนี่ย สวยนะกล้องรูปสวยเลยล่ะ นี่เดินลงได้ด้วย เดินลงเดินขึ้นได้ด้วยนะครับเนี่ย ถ้ามีเรือพายได้ก็ดีเนาะ บรรยากาศดีอ่ะ ผมว่าตรงนี้เมื่อก่อนมันก็จะอาจน่าจะเป็นน้ำเน่านะผมว่า เนาะเห็นเป็นอันนี้ ก็ดีนะ น้ำดูสะอาดดี สามารถพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้โอ้นี่มีรูปวาดด้วย เขียนว่าพระนครออน โอ่งอ่างนะครับ หันหน้าเข้าคลองโหดูรูปอันนี้เป็นรูปแนวตั้งเลยนะครับ โอเคเดินกันต่อนะ ก็ถือว่าไม่เปลี่ยวหรอกนะฮะตรงนี้ก็จะมีแบบ มีเหมือนกันเป็นแบบ บริษัทคนทำงานอะไรเงี้ยฮะแซมไป กลางคืนก็น่าจะเปิดไฟนะดูแบบ มี ตรงนี้มีรูปวาดอีกแล้ว หลังตึกแต่ละบ้านเขาก็ มีเอกลักษณ์นะคือไม่เหมือนกัน ข้างหน้าเป็นอะไรนะ โชคดีที่แบบ ผมมาช่วงเวลาเนี้ยเนาะถ้าเกิดกลางวันกว่านี้ก็แดดก็ลงหัวนะครับนะ ร้อน แน่นอนอุ้ยตึกนี้สวยดีเหมือนโรงแรมเลยนะ เป็นด้านหลังนะโอ้นี่มีดอกอะไรด้วย ดอกสีขาวๆม่วงๆอ่อนๆนะ <coughs> เห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่า เดินเล่นต่อนะตรงนี้ก็มีดอกไม้อีกนะครับ ว่าตรงนี้เย็นนะเป็นเหมือนเป็นช่องลมมา พอดีเลย เหมือนเป็นบ้านแบบตู้คอนเทนเนอร์เนาะ สามารถเดินถอดหมวกได้เลยตรงนี้ลมเย็น <coughs> เป็น art หน่อยเนาะ ก็มีฝรั่งนะครับขี่ จักรยานมา แบบ มาเที่ยวอะนะเมื่อกี้เห็นอยู่คันหนึ่ง ฝั่งนู้นก็เขาก็มีที่นั่งเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้เป็นโซนแบบคนอยู่แล้วนะครับพักอาศัย ตรงนี้ก็จะมาสุดอีก เขาเรียกว่าอะไรอีกสะพานแล้วนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะข้ามไปด้านขวานะครับไป ถนนบรรพต บรมบรรพต ไม่รู้ว่ากลางคืนเป็นยังไงบ้างนะในแถวนี้ ตรงนี้สะพานนะครับ นี่มีป้ายคลองรอบกรุงด้วย มีอาร์ตด้วยหน่อยๆ เดี๋ยวผมขึ้นตรงนี้นะครับแล้วอาจจะ ข้ามไปฝั่งขวานะครับ เดินขึ้นยังไง มีบันไดให้เดินขึ้นด้วย โอเคแถวนี้เรียกประตูผีหรือเปล่า ใช่นะเหมือนจะใช่ นี่คลองที่ผมเดินนะเดี๋ยวผมจะไปถนน บริพัตรนะครับ เพราะว่าฝั่งนี้ก็คือจะเดินได้ฝั่งซ้ายฝั่งเดียวนะครับ แต่ค่อนข้างจะเป็นบ้านคนแล้วฝั่งขวาจะเดินไม่ได้นะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ